มันมานเพื่อนดู อู้ยนะป๊าดมา นานๆจะได้กับเขาสักทีนะ ทุกคนถึงไม่เยอะก็ดีใจ ดีใจเอ้ยเอ้ยดีใจ ไม่เยอะก็ดีใจ ป๊าดเพื่อนๆเอ้ยมา อุ้ยนี่ ดูดิงามไหม ลงคลิปก็ไม่มีใครดูจ้ะเพราะว่าเห็ดไม่ได้เป็นแพร <laughs> แต่ก็ลงจ้ะ ได้เซนหนึ่งก็ยังดี โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยว จะทุ่มแล้วนะจ๊ะ <laughs> เพื่อนนี่จะทุ่มแล้วนะจ๊ะดูดวงอาทิตย์ดิ วูวะ ดวงอาทิตย์เนาะ อยู่ไหนจ๊ะมองมองไม่ค่อยรู้เลยนี่ เพื่อนๆเอ้ยมาทานแล้วนี่ เขากินไปบ้างแล้ว นี่ถ้าไม่มานี่ไม่ได้กินหรอกเนี่ย ลุงบอกมันยังไม่โตหรอกเธอ ดูดิ แบบนี้เรียกอะไรนะจ๊ะนี่ โอ้ยนะ เดี๋ยวค่อยตัดขามาทิ้งอ่ะ หายากอยู่นะมองไม่ค่อยเลยนี่ นี่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่จ้ะ เก็บก่อนเลย นี่อุ้ย สองดอกเพื่อนหมานอยู่หมาน อุ้ยเพื่อนๆดูอุ้ย ถ้าไม่มานี่ ทุกคนดูสิ นี่มันเห็ดหรือว่าอะไร <laughs> ดูดิดูดิ อุ้ย แอบอยู่ในนี้หมดเลย นี่ โอ้โหตายแล้วทุกคน อุ้ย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  แม่เจ้า โอ้ย เพื่อนดู โอ้โห เกือบไม่รอดแล้ว เราเกือบไม่ได้กินแล้วนะ ดูดินี่นี่ วันนั้นเราไม่เห็นนะ ฝนมาคืนเดียวนี่เขาบานหมดเลยนะนี่ ทุกคน นี่เราจะได้กินไหมเนี่ยดอกเนี้ย นี่เปื่อยแล้วอ่ะเสียดายจังเลย ได้แต่ดอกนี้นะ โอ้ขออภัยจ้ะนี่ โอ้ยเธอเขาเปื่อยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนดูอุ้ย โอ้ย นะมันสะออนนะจ๊ะ นี่ เห็นอย่างนี้จะไม่ตกใจเลยจ้ะทุกคนดูดิ นู่น นู่น อุ้ย อุ้ย ตกใจเลย เพื่อนๆสะออนนะจ๊ะ เพื่อนมาเลย ช้าไม่ได้จ้ะค่ำแล้วจะทุ่มแล้ว ดูสิลุงบอก ยังหรอเธอมันยังไม่ขึ้นหรอก <laughs> อุ้ยทำไมมาแล้วคนชะเง้อมาเห็นพอดีนะเราเสร็จเลยเพื่อนดูดิเกือบเสียแล้วว่ะ โอ้ย เห็ดมันเกือบเสียแล้วว่ะ เพื่อนเอ้ยนี่ นี่จ้ะอุ้ย อุ้ย เพื่อนเอ้ยคนก็มองจ้ะ มีกับเขาที่เดียวนี่แหละจ้ะ ได้ไปคั่วเนยแล้วเพื่อนๆเอ้ย ปิดไว้จ้ะ นี่ เพื่อนงามไหม ปิดไว้ก่อนนะ เราก็ไม่รู้ <laughs> มาจ้ะ ถ้าไม่มาวันนี้ไม่ได้กินหรอก คนอื่นเขามาเดินด้อมๆมองๆก็เอาไปแล้ว ดู โอ้ย ดูดิ สะออนนะ โอ้เสีย เพื่อนมันเสียนะ โดน โดนไอเนี้ยหนอน หนอนเขาไวมากจ้ะ นี่ เอาโคนไว้ <laughs> นี่กำลังขึ้นก็มีนะ ดูดิเพื่อนๆ นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เอาก่อนละ เดี๋ยวเสีย ไม่งั้นไม่ได้กินหรอกจ้ะ หนอนไวมากเลย เขาไวมากนะหนอนนะ เพื่อนๆนี่ อันนี้ได้ไหม ไปกินบลูเบอร์รี่กันในลูก หวานหวาน อือหือ ดูดอกนี้ดิ ดอกนี้สิ โอ้โห เพื่อน งามมากเลย งาม เพื่อนนี่ โอ้โห ตรงนี้นี่ ใกล้รูเลยดูดิ กลัวก็กลัว มันเป็นกองมันเลยนะ โอ้ย เป็นกอเลยจ้ะปิดไว้ เพื่อนเอ้ย ต้องรีบกลับ <laughs> บ้านนะ <laughs> ดูดิ อุ้ยโยนเห็ดออกนอกไปเลย นะจ้าทุกคน อุ้ย เพื่อน โอ้ย ดูดิ มันไม่ได้มีเยอะเหมือนคนอื่นเขาหรอก <laughs> จะดูสินี่ ดู ดูดิ โอ้ย บานหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะแกงนะ มันบานเนี่ย ดู เธอเพื่อนดูดิดอกนี้ เธอดูเธอ เฮ้ยนี่โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบกลับบ้านแล้วจ้ะ เลยล้นเลย ได้กินอยู่นะ ดีใจจังเลย ถ้าไม่มานี่มันเสียแน่เลยบานเร็วมากเลยจ้ะ บานเร็วจริงๆ อันนี้เห็ดเหลืองมันปูนี่จ้ะ ดูดอกสิ ดอกใหญ่ๆนี่นะ อร่อย แกงแกงสักถ้วย มันปูคั่วเลยนะจ๊ะเพื่อน อันนี้จะเอาเก็บจ้ะ เดี๋ยวจะเอาทำกินอะไรก็ค่อยเอาออกมาอีกที